หลังจากมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ได้มีการออกมาเนี่ยเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่ามังงะในตอนต่อไปมันน่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ได้เริ่มเดินทางไปที่เอลบาฟเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนต่อไปมันน่าสนใจแล้วมันเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอลบาฟที่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือในเนื้อหามังงะในตอนล่าสุดเราก็จะได้เห็นว่าเกือบทั้งตอนมันคือการเปิดเผยเรื่องราวที่ว่าเนื้อหาในภาคเอเคเนี่ยแท้จริงแล้วพวกเวก้าพังพวกเขานั้นรู้อยู่แล้วนะว่ายอร์กทรยศแล้วก็หักหลังพวกเขา และมันก็จะได้มีการอธิบายเรื่องราวมากมายในตอนล่าสุด และหนึ่งในเรื่องราวพวกนั้นนั่นคือในตอนล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องราวที่เวก้าพังเขานั้นอ่านจดหมายที่เขียนถึงตัวเองนะฮะหลังจากที่พวกเขานั้นได้ลบความทรงจำไปแล้ว โดยที่จดหมายนั้นในตอนท้ายมันมีข้อความอีกหนึ่งเรื่องที่เวก้าพังนั้นกำลังจะบอกแต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพเรื่องราวพวกนั้นไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เนื้อหาความลับที่เวก้าพังนั้นกำลังจะอ่านในตอนสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าในตอนต่อไป มันจะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเวก้าพังเกี่ยวกับข้อความในจดหมายที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือไม่เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นตัดภาพเรื่องราวไปขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าข้อความของเวก้าพังมันจะเป็นข้อความที่สำคัญและก็เป็นเรื่องราวที่มันพีคหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือไม่ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าหลังจบภาคเอเคเนี่ยก่อนหน้านี้นั้นได้มีการโปรเรื่องราวไว้นะว่ามันจะมีเรื่องราวข่าวใหญ่เกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เวก้าพังนั้นยังไม่ได้บอกเลยว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนต่อไปเพราะว่าในตอนนี้กลุ่มหมอฟางนั้นกำลังเดินทางไปที่เอลบาฟ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้เรื่องราวข่าวใหญ่เนี่ยมันก็ใกล้จะได้มีการเปิดเผยมาเต็มทีแล้วนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมานั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิราชันที่ในเนื้อหาในตอนล่าสุดดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยเขานั้นพูดเอาไว้นะว่าฮาคิราชันของจอยบอยมันดูแข็งแกร่งกว่าผมแดงซะอีกซึ่งนั่นก็ดูจะเป็นการปูเรื่องราวนะว่าหลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นน่าจะมีฮาคิที่เหมือนกับจอยบอยคนก่อนซึ่งมันคือฮาคิที่มีความแข็งแกร่งผมแดงใช่ไหมฮะ และการที่ในตอนนี้กลุ่มหมอฟางนั้นกำลังจะไปเอลบาฟมันก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าสนใจนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิราชันของจอยบอยคนก่อนหรือว่าเรื่องราวของนิกะคนก่อนเนี่ยมันจะได้มีการบอกเล่าผ่านจากปากดอลลี่และก็โบกี้ในขณะเดินทางหรือไม่ และก็เรื่องราวต่อมาเนี่ยนั่นคือประเด็นที่ได้ทิ้งค้างไว้นะว่าชากะกับพระผู้เฒ่าพวกเขานั้นสงสัยกันนะว่าการตายของเวก้าพังมันคือการตายจริงหรือเปล่าและการตายของพวกเวก้าพังนั้นคืออะไรกันแน่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าพังเรคคอร์ดเนี่ยมันมีสมองของเวก้าพังที่มีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขาอยู่ที่นั่นและถึงแม้เวก้าพังร่างหลังนั้นจะตายเนี่ยแต่ว่าพังเรคคอร์ดเนี่ยก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้กลายเป็นประเด็นนะว่าการตายของเวก้าพังมันจะเป็นการตายที่สามารถคืนชีพได้หรือไม่ เพราะว่าในตอนล่าสุดซันจิเขานั้นก็ได้ยืนดูศพของเวก้าพังแล้วก็ในตอนนี้เวก้าพังลิลิธเธอนั้นก็เดินทางไปกลุ่มหมวกฟางเหมือนกันมันก็เลยทำให้ในตอนต่อไปเนี่ยมันอาจจะได้มีการพูดถึงการตายของเวก้าพังแล้วก็เรื่องราวที่ว่าเวก้าพังเขานั้นจะกลับมามีชีวิตหรือว่าสามารถคืนชีพกลับมาได้หรือเปล่า และก็แน่นอนนะว่าการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นกำลังเดินทางไปเอลบาฟเนี่ยในตอนต่อไปหนึ่งสิ่งที่มันน่าลุ้นที่สุดนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเอลบาฟที่ในตอนต่อไปมันน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอลบาฟที่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือไม่เพราะว่าเกาะเอลบาฟมันคือความฝันอุซปและมันก็น่าจะเป็นเกาะที่อุซปได้มีบทบาทหลักในภาคนี้ใช่ไหมฮะซึ่งในตอนต่อไปก็อาจจะได้มีการพูดถึงสถานการณ์เอลบาฟและก็อาจจะได้มีการพูดถึงเรื่องราวที่ว่าบอสหรือว่าศัตรูคนต่อไปที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้จะเป็นใครแล้วก็ศัตรูในภาคเอลบาฟเนี่ยมันจะเป็นคนยักษ์เป็นเจ้าชายโลกิหรือว่าเป็นศัตรูของเผ่าคนยักษ์กันแน่ โดยที่ในตอนต่อไปก็อาจจะได้มีการปูเรื่องราวพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะและก็แน่นอนนะว่าระหว่างการเดินทางไปเอลบาฟอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือระหว่างทางที่กลุ่มหมอฟางนั้นกำลังจะเดินทางไปเอลบาฟมันจะมีเรื่องราวการแวะก่อนต่างๆน้ำมันเนี่ยจะมีเรื่องราวที่เข้ามาแทรกก่อนไปเอลบาฟหรือไม่โดยที่ในคลิปวิเคราะห์ก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยกันไปแล้วนะฮะ แล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายนี่คือประเด็นที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างสงสัยกันนะว่าในตอนนี้กลุ่มหมอฟางนั้นกำลังดีใจที่จะได้ไปเอลบาฟแต่ว่าในตอนนี้เวกพังพวกเขานั้นตายเกือบหมดและศพของเวกพังร่างหลักเนี่ยมันก็ยังอยู่บนเรือของพวกเขา มันก็เลยทำให้มีประเด็นนะว่าทำไมกลุ่มหมอฟางเนี่ยถึงไม่มีใครเศร้าที่เวกพังนั้นตายแล้วก็การที่พวกเขานั้นปกป้องเวกพังไม่สำเร็จเนี่ยทำไมถึงไม่มีใครที่เสียใจกับเรื่องราวพวกนี้เลยนะฮะ โดยที่เนื้อหาในตอนต่อไปมันก็อาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาก็เป็นได้ แต่ว่ายังไงซะเนื้อหาที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยมันก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวเอลบาฟที่กลุ่มหมอฟางนั้นกำลังจะเดินทางไปเกาะต่อไป ว่าเกาะคนยักษ์ที่อุซปนี่อยากไปนักหนาเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในเนื้อหาในภาคนั้นนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ